จริงไหมไม่รู้นะคะที่เขาบอกว่าบิบิมยอนอันเนี้ยเป็นยี่ห้อที่เหล่าไอดอลเกาหลีโดยเฉพาะวง top top ที่ถ้าพูดชื่อวงไปใครๆก็ต้องรู้จักชอบกินมาก ก่อนอื่นเลยขอต้มไข่ก่อนต่อให้หน้าซองจะบอกว่าหนึ่งใบ แล้วไม่ใช่เต็มใบด้วยนะแต่จะต้มสี่เพราะว่าช่วงนี้ต้องการโปรตีนสูงมาก เมนูเนี้ยเอาจริงๆคือรู้จักครั้งแรกเลยตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตที่เกาหลีเมื่อประมาณสองปีที่แล้วได้ว่าเป็นเดือนสิงหาร้อนคักจนจะเป็นในซองเขาจะแถมซอสไว้อันนึงอะเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับเล่าต่อตอนนั้นนะเพื่อนเกาหลีสั่งเมนูนี้มาให้กินแล้วเชื่อปะอากาศร้อนๆกินแล้วสดชื่นมากงงนะสิสดชื่นยังไงเห็นต้มน้ำเดือดผุดๆคือจริงๆแล้วเมนูเนี้ยมันเป็นแบบแล้วตอนเนี้ยคือมีขายที่ไทยแล้วต้องไปตามหาที่ไหนต้มครบสี่นาทีสังเกตไหมคะว่าเส้นเขาจะมีความเรียวเล็กไปน็อกกับน้ำแข็งเพื่อให้เส้นเขามีความเด้งสู้ฟันนั้นจำได้ใช่ไหมคะซอสซองสีแดงใส่แค่ครึ่งซองก่อนแล้วเคี่ยวๆให้เข้ากันคุณพี่จะกักทำไมไม่เทไปทั้งซองล่ะคะใจเย็นก่อนสิคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขามาราดด้านบนอีกที mission ในวันนี้คือทำทุกอย่างให้เหมือนกับต้นฉบับมากที่สุด top ด้วยพืชพันธุ์หลากสีที่ไม่มีปัญญาหั่นเองแล้วว่าไปตักที่สลัดบาร์ราคาร้อยกว่าบาทใช้จริงอยู่ประมาณเก้าบาทแล้วก็ตบท้ายด้วยโปรตีนนั่นก็คือไข่
จำ บ้า มา ง เย็น ไม่ ต้ม เอา จาก แล้ว มี ออน เฉลย แต่ ตั้ง
ใจทำมากกว่าตอนสอบทำ thesis อีกค่ะไม่เหมือนตรงไหนเอาไฮไลท์มาวงเลยใครยังไม่เคยกินบิบิมยอนกินกับผักสดนะคือที่สุดแล้วแหละจะบอกถ้าจะออกเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆว่าแล้วทำไมถึงขายโคตรดีตอนหน้าร้อนที่เกาหลีมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นอะคลายร้อนที่ไทยถ้าจะกินได้ทั้งปีนะคะเพราะว่าร้อนทุกแต่บอกเลยว่ายี่ห้อเนี้ยไม่ผิดหวังมีการันตีแล้วว่าเป็นบิบิมยอนอันดับหนึ่งของเกาหลีนอกเหนือจากนี้เขายังมีสูตรอื่นๆอีกถ้าอยากให้ทำสูตรไหนในคลิปหน้าคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมาลองให้ดูเป็นขวัญตากันไปเลย
ไม่ เลย รส เพราะ แต่ วัน นอก ถ้า